คุณเหมียวหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเหมียวเมื่อกี้เข้าไปชิมน้ำมะนาวที่คาเฟ่มารู้สึกว่ามะนาวที่นี่แบบสดแล้วก็หอมอร่อยมากคราวนี้เลยอยากมาเห็นว่ามีเคล็ดลับในการปลูกยังไงบ้างคะคุณเหมียว
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็นี่เลยค่ะ ก็เราเลือกสายพันธุ์มะนาวนะคะเป็นหลัก
อืม
อ่าแล้วก็มีวิธีการเก็บของเราก็คือของเราจะเป็นเก็บเช้าคั้นสายบ่ายส่งค่ะ
อ๋อคือก็จะได้มะนาวสดๆเลยทุกวัน
อืม ใช่ค่ะ มันจะได้ความหอมมากกว่าถ้าเราเก็บช่วงเช้าเพราะถ้าว่าเก็บช่วงเอ่อบ่ายหรือว่าเย็นไปแล้วมะนาวมันก็จะแบบเอ่อโดนความร้อนมาทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเก็บมะนาวต้องเก็บช่วงเช้าคราวนี้อยากทำความรู้จักมะนาวของที่นี่ให้มากขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวคุณเหมียวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
คุณเหมียวคะที่นี่เท่าที่เราสังเกตเห็นจะเป็นการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์
ใช่ค่ะ
มันต่างจากการปลูกมะนาวแบบอื่นๆยังไงคะปกติก็จะลงดินทั่วไปใช่ปะ
ใช่ ก็คือถ้าเราปลูกในวงบ่อซีเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถบังคับให้เขาออกนอกฤดูได้ อันนี้คือหลักๆเลย เพราะว่าเราสามารถบังคับการให้น้ำการให้ปุ๋ยของเขาได้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อสมมุติว่าเวลาปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามันอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปลูกพร้อมกันทีเดียวที่พื้นเนี่ยเวลาการตัดหญ้าการบำรุงดูแลรักษามันก็จะยากกว่า หรือว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่จะได้แค่ต้นมะนาวเราต้นเดียว
ค่ะ
หญ้าก็กินด้วยหรือว่าพืชอาศัยที่รากเขามาถึงเขาก็จะกินด้วย
อืม
มะนาวเนี่ยเขาจะแพงตลอดเลยช่วงหน้าแล้งช่วง มีนาเมษาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเราสามารถทำให้ออกช่วงนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับเงินเยอะเหมือนยางกล้วยไม้ได้
แล้วแบบนี้วิธีการปลูกของเรานี่คือเป็นลักษณะยังไงคะ
เอ่อก็เนี่ยค่ะเราก็จะปลูกใส่วงบ่อซีเมนต์แบบนี้เลยค่ะก็จะมีตัวฐานวางด้านล่างค่ะแล้วก็ตัววงบ่อวางด้านบนแล้วก็เอามะนาวปลูกไว้ข้างบนเลยดินเราก็จะใช้เป็นดินที่ผสมตามสูตรของเรา
และอย่างสมมติหญ้าที่อยู่บริเวณรอบๆบ่อปูเราก็ต้องคอยตัดหญ้าด้วย
คอยตัดเรื่อยๆใช่เพราะว่าที่นี่เราจะไม่ได้ใช้ยาเคมีค่ะ
อ่าแล้วพอไม่ใช้ยาเคมีคราวนี้มันทำให้ลูกดกปกติไหมคะ
ใช่ ลูกดกปกติแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือหนึ่งเอ่อโรคแมลงน้อยลงแมลงรบกวนน้อยลงแล้วก็อย่างเช่นโรคที่เป็นโรคคู่กับมะนาวแป้นบ้านเราเลยก็คือโรคเอ่อแคนเกอร์
อืม
พอเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเอ่อตัวโรคแคนเกอร์นี่ก็แทบจะไม่มีเลย
อ๋อคือโรคแคนเกอร์มันมากับไอตัวยาฆ่าหญ้าเนี่ยเหรอมันส่งผลกับมะนาว
ใช่ จริงๆถามว่ามันมากับยาฆ่าหญ้าไหมมันมากับน้ำค่ะเพราะว่ามันจะมีน้ำเป็นพาหะแต่ด้วยความที่เอ่อพอเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยรากมะนาวบางทีเขาได้ดูดเข้าไปด้วยมันก็ทำให้ต้นมะนาวเราเนี่ยมันอ่อนแอลง
อืม อ๋อ อ่า
พออ่อนแอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยโรคก็เข้าง่าย
แบบนี้เราดูยังไงว่าอันไหนที่พร้อมเก็บได้แล้ว
เอ่อจริงๆเราดูสังเกตจากตาน้ำมันเขา
ตาน้ำมัน
ใช่ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าจุดๆที่ผิวเขาอย่างนี้เหรอคะอ๋ออย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้สวยจัง
อันเนี้ยถ้าตาน้ำมันมันเริ่มห่าง
ค่ะ
หมายใช่หมายความว่าอันเนี้ยคือแก่แล้วแต่ถ้าตาน้ำมันเขายังถี่ๆอยู่หรือว่ามีจุกที่ตูดอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นคือจะยังไม่แก่หรือว่าเขาจะเขียวจัดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ
อ๋อ มีแบบอันนู้นมีจุกมีจุก
ใช่อันนี้ใช่แต่นี่ออกเหลืองแล้วแล้วก็ตาห่างแล้วนี่ถือว่าแก่แล้ว
ยาวเลยแล้วก็ตา อืมอันนี้ถือว่าได้
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องสีอะคะ
สีก็เกี่ยวค่ะก็คือถ้าเขายังไม่แก่ส่วนมากสีเขาจะออกเขียวเข้ม
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือสีนี่คือได้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของสายพันธุ์นี้ลูกมะนาวเราจะไม่เขียวปี
อืม อ๋อ
ใช่ลูกมะนาวเราเนี่ยต่อให้เอ่อยังไม่แก่หรือแก่เนี่ยสีมันก็จะออกเป็นสีเขียวแล้วก็เหลืองนวลๆ
ค่ะ อื
ใช่ค่ะ
มคราวนี้เรื่องของไซส์
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราต้องเก็บประมาณไซส์ไหนคะ
จริงๆเนี่ยมะนาวมันมีหลายไซส์มากมีตั้งแต่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดใช่แต่ที่นี่เราก็คือจะเน้นเก็บลูกเบอร์เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเป็นหลักก่อน
เล็กสุด อืม อ่า
ใช่ลูกเล็กเราก็ปล่อยให้เขาโตไป
อ๋ออย่างประมาณนี้นี่คือถือว่าเป็นเบอร์อะไรคะ
อ่าถ้าอย่างนี้ประมาณเบอร์หกค่ะ
ประมาณเบอร์หกยังถือว่าเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่แต่ว่าอย่างเงี้ยด้วยความที่มันแก่แล้วเราก็สามารถเก็บได้ ใช่ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ
อุ้ยนี่สวยอ่ะชอบจัง
อ่าอันนี้ก็ประมาณเบอร์หกหรือน้องๆเบอร์ห้าอะไรเงี้ยเกือบเกือบจะเบอร์ห้าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็สังเกตด้วยตาเปล่านะคะจะเห็นว่าขนาดมันไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
นิดเดียวเองเนาะ
ใช่นิดนึงค่ะ
อันนี้ลูกสวยมากเลยแล้วก็ดกมากจริงๆดกทุกต้นเลยด้วยนะเนี่ย
เป็นมิล ค่ะ
สำหรับการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายที่ใช้ประมาณ ห้าร้อย บาท โดยเริ่มจากการเตรียมดินปลูกหรือเครื่องปลูก มีส่วนผสมก็คือ ดิน กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว แกลบ หน้าดินตากแห้ง และก็ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ใช้อย่างละ หนึ่ง ส่วนเท่าๆกัน เมื่อผสมเสร็จให้พักดินทิ้งไว้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันก่อนลงดินปลูก วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากเช่นกัน ให้รดน้ำทุกๆเช้าวันละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องให้น้ำเยอะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้มะนาวแป้นแม่ลูกดกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
นอกจากเรื่องของการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์นะคะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ยังสามารถปลูกนอกฤดูได้มะนาวนี้สามารถนำไปแปรรูปได้อีกหลายอย่างเลยและที่นี่เองนะคะก็นำเอาหลายส่วนของมะนาวด้วยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณจะพาไปดูกันใช่ไหมคะโอเคไปกันค่ะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
นี่ก็เป็นในลายผลิตแล้ว
ใช่ครับผมก็จะเป็นลายผลิตแรกเลยก็คือเป็นลายสำหรับการคั้น
ค่ะ
ซึ่งเราเริ่มจากมะนาวเรามาจากลูกสวนเนี่ยครับผมเราก็จะเริ่มเอามาคัดก่อนคัดแรกก็คือคัดลูกเสียออกคัดด้านนอก
ค่ะ อ๋อ
พอคัดลูกเสียเสร็จปุ๊บเราก็จะมีความสะอาดอ่าเรียกว่าทำความสะอาดครั้งแรก
อ๋อ อือฮึ
แล้วคราวนี้เราก็จะแยกประเภทมะนาวว่าเป็นแต่ละประเภทว่าล็อตนี้เราต้องการเอามะนาวประเภทนี้มาคั้นเพื่อจะเสิร์ฟให้กับลูกค้าประเภทนี้
อืม อ๋อ
ใช่อย่างนี้ก็จะเป็นมะนาวกึ่งเหลืองก็จะเป็นคั้นเป็นเป็นเป็นมะนาวเหลืองไป ใช่ครับผมแล้วก็พอเราได้มะนาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาผ่านเครื่องแรกเลยก็จะเป็นเครื่องขัดผิวอีกรอบหนึ่งก็คือขัดสาร
ค่ะ อืม
สารตกค้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดินปุ๋ยหรืออะไรก็ตาม
เหมือนทำความสะอาดก่อน
ใช่ แล้วก็รวมถึงการฆ่าเชื้อคลอรีนด้วยเป็นการฆ่าเชื้อที่เปลือกที่เปลือกผิว
ค่ะ อะฮะ
ทำให้มะนาวเนี่ยมีความสะอาดเวลาบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วเหมือนกันห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ปลอดเชื้อมากที่สุดเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันจะเป็นห้องที่สกปรกที่สุดแต่พนักงานต้องปลอดเชื้อมากที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่น้ำมะนาวมันสัมผัสกับคอนแทคกับตัวใบมีดครับผม
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวให้พี่เขาเริ่มเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
อยากให้กล้องได้กลิ่นมากเลย
หอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อืม
ก็จะเริ่ม คัดสักพักนึงเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะมันจะกลายเป็นหน้ามันเลยครับมันจะเป็นหน้ามันมะนาวเลย
ใช่เนาะเพราะว่าผิวมะนาวมันมีความมันๆอยู่
ใช่ครับผม เราความมันมันความขมบางทีเราก็ต้องลดความขมลงไปนิดนึงไม่งั้นน่ะมันลูกค้าก็จะไม่ชอบเลยครับเพราะยิ่งตัวนี้เป็นมะนาวเหลืองด้วยมะนาวเหลืองเนี่ยลูกค้าที่เราไปใช้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ต้องการความขมเลยเขาต้องการแค่ความหวานความเปรี้ยวจากมะนาวเลย
อ๋อ
แม่ค้าส้มตำจะชอบประเภทนี้เยอะเพราะว่าส้มตำเขาจะชอบใช้มะนาวเหลืองมันจะมีความนัวมากกว่า
ช่วงนี้ถือเป็นขั้นตอนสำคัญของแบรนด์เลมอนมีเลยค่ะ นั่นก็คือกระบวนการแปรรูป หลังจากเก็บผลมะนาวตอนเช้า ฟาร์มก็จะนำผลมะนาวที่ผ่านการคัดเกรด เข้าสู่กระบวนการคั้นมะนาวในช่วงสาย เพื่อทำให้มะนาวสามารถคงรสชาติที่ดีที่สุด ก่อนบรรจุลงขวดหรือถุงนั่นเองค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้เลมอนมีเป็นที่รู้จักได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ